อ๋อไอร้องเพลงความรู้สึกของตัวฉันได้บอครับ บอได้ครับอยากฟังเพลงสลักจิตอ๋ออยากฟังเพลงสลักจิต ได้ครับเข้มน่ารักจังขอบคุณครับเข้มขอเพลงชายคนหนึ่ง สายลม กิ่งแก้วขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กำลังใจเรื่องอะไรอ๋อ กำลังใจเรื่องอะไรครับ แค่เธอ หล่อจัง ใจนักแรง น่ารัก เพลงลมพัดผ่านดาว FC ครับแค่มี สวัสดีครับเราจังแค่เธอ <coughs> ดูไหมเวลาเธอไม่อยู่ ฉันคุณแอมขอบคุณอาหมวยครับ กุมภาพันธ์ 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 เริ่มไลฟ์ด้วยกัน <coughs> ว้าว ลำดวนขอบคุณนะครับพี่ลำดวนครับ ขอบคุณพี่เจมส์นะครับสามีแห่งชาติเพลงที่พี่อยากร้องให้แฟนคลับฟัง เอาที่ตัวเองร้องได้เถอะเพลงมั่วไม่รอด จีด้ามาแล้ว คุณตันตันสวัสดีครับคุณเข้มสวัสดีครับ เพลงทะเลสีดำ มาเที่ยว ไม่ต้องเรียกพี่ครับอายุเท่ากัน ไม่ต้องเรียกพี่อายุเท่ากันไอ้เจมพูดเองนะไม่ต้องเรียกพี่ใช่ไหม <laughs> หยอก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  สวัสดีครับมาเที่ยวภูเก็ตบ้างนะครับ เพิ่งไปเที่ยวกับยูโรมาครับ สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ ทานข้าวยังลูกเรียบร้อยครับ ขอเพลง ฉันเป็นของเธอ สวัสดีค่ะหล่อมากขอบคุณครับสบายดีไอ้เข้มสบายดีครับ น่ารักมากเลยค่ะโย่ ปีนี้มีละครให้ดูไหมครับมีครับมี2เรื่องครับคุณแนนขอบคุณนะครับขอเพลงพูดลอยๆ คุณโชนเหรอครับ ใหม่ๆเหรอครับขอบคุณนะครับ พี่จะไปแข่งบอลเหรอครับใช่ครับมีไปร่วม กับทีมพี่สัญชัย ใจค่ะ รอดูผลงานผลละคร คนไม่มีสิทธิ์พันทิพย์ ใจอะ อะไรจะได้ ทะเลใจ หล่อมากค่ะ หล่อสดใส ลม สวัสดีค่ะ จากยะลาค่ะสลามอะลัยกุมครับทำไมหล่อจังสายลมคนสุดท้ายอัศนีวสันต์ สวัสดีค่ะ ดีค่ะพี่เข้มยูโรกับพิงพลอยเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกันครับ ต่อไปคุณมุกดาจะมีงานคู่กันอีกไหม ไม่แน่ใจเลยครับน่าจะมีมั้งฮะ พี่เข้มขอเพลงลมด้วย จากสเปนโอ้ สเปนเล่น TikTok ได้เหรอครับได้ไหม ผู้ชนะเสกโลโซ สายลมคุณรุ้งขอบคุณนะครับคุณ พี่พริ ขอบคุณนะครับ นาย พันเทป ขอเพลงใจโทรมๆหน่อยค่ะ อกหักกันเหรอครับ ไม่มีเพลงเร็วเลยเหรอฮะ <coughs> มีเพลง อุ้ยอุ้ยวาสนาผู้ใดเนาะอุ้ยอุ้ย ยูโรขอเพลงหน่อยดิ ยูโรอยากฟังเพลงอะไรครับช่วงนี้ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก คุณเก๋สายเขียง <laughs> ขอบคุณนะครับเป็นโสดทำไมโอเคครับนั่นน่ะสิ เป็นโสดทำไมครับ เป็นโสด เป็นโสดทำไมพี่ยูโรขอเนาะ ได้เล่นให้พี่ยูโรนะครับ ยูโรผู้มีแต่ความสุข <coughs> เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะร่วงวุ่นวายไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถิดเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไมเปลี่ยวใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปิดปนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสะเข้ากะเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เอาเพลงอะไรต่อครับเพื่อน พี่เข้มอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้หนูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มี สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเยอะๆนะครับ พี่ยูเอาแล้วเพลงอะไรต่อครับ พอละเดะถ่ายละครอะไรนะ เดะถ่ายแล้วแวะเข้ามาทักทายครับพี่ครับขอให้มีความสุขนะ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตนะพี่นะ คืน10พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับเขาล้อเล่ง จำน้องชายโอ้ขอบคุณนะครับลูกหูมีพิษมาแล้ว มุกขอบคุณนะครับ พี่มุก ขอกำลังใจหน่อยครับ ขอให้กำลังใจนะครับ น่ารักครับทะเลสีดำ ปลาอิ่มมันจะง่วงนอนกันนะครับหนูเฟิร์นขอบคุณนะครับ จุ๊บแจงขอบคุณนะครับ ใจด้าขอบคุณนะครับ ขอสามชาจ้า ชาวนา อะไรฮะชาวนากับงูเห่างูเหงางูเห่า ค้นหาเลยอ่ะ ทุกคนยังอยู่ไหมฮะ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ ทุกคนยังอยู่ไหมฮะ ตอนนี้ทุกคนยังอยู่กับผมไหมครับ ยังอยู่โอเค เธอไม่อยาก ร้องไง ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริงๆยอมนะ อย่าไปฝืนเลย คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตาย นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง เพลงเต็ม10ไม่หักร้องไม่ได้ครับ ลมพัดผ่านดาว ลมเพลง ลมพัดผ่านดาว ลมพัด ผ่านดาว ลมพัดลมเพพัดผ่านดาว ดาวดาว ว้าวขอบคุณของขวัญนะครับ เพลงนี้ไม่ง่วงขอบคุณใช่ครับเพลงชู้หลงลงลาย ชู้หลงลงลายทำไมอ่ะ มีชู้หรอหรือว่าไปเป็นชู้ของเขาหรอครับ โอ้ร้องไม่เป็นครับ ชู้เหรอ แม่เพลงชู้ร้องยังไงครับ ขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณคุณเอมขอบคุณคุณดรีมสหายสุราคุณบีมขอบคุณนะครับคุณเจมขอบคุณครับ ชู ชู คุณมิง บีบีคุณเอขอบคุณครับ ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้อง ฉันจึงจำต้องยอมทน เหมือนเป็น
เสียงไม่ได
ได้้ เอาหน่อยสิ
หัวใจมันเรียกร้อง
ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้องฉันจึงจำต้องยอมทนขึ้นอีกเหรอ ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกใช่เหรอขึ้นอีกเหรอ ขึ้นอีกเหรอ
มา กลางๆนี่แหละ
ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจ เป็นโสด <coughs> เพราะมากค่ะ ถ้าไม่รักเราจริงคงไม่ชมเราหรอก ร้องได้ดี คุณอิโมจินะฮะขอบคุณนะครับคุณใจดานางงามตู้กระจกเพาะครับ คูณหนึ่ง ดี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 ขวานบิ่น มี ใครก็มาโอ้หายไวๆนะครับหายไวๆนะ นางงามตู้กระจกภาพถ่ายโอ้ขอบคุณนะครับคุณสมิลา ขอบคุณนะครับ พอผู้ใหญ่เข้ม นกขอบคุณพี่นกนะครับ ลักโซคัต ว้าวฉันไม่ใช่ขอบคุณนะครับ บอกตัวเอง ว่าไม่อาจฝืนใจใคร ทุ่มเทคำเฉยๆ บอกนินวันว่าเด้ ไม่ฉันไม่ใช่ขอบคุณนะฉันไม่ใช่ ขอบคุณนะครับ ฉันไม่ใช่ โต๊ะริม โอ้ขอบคุณคุณบีบีนะครับขอบคุณฉันไม่ใช่นะครับ <coughs> บอกกับฉัน ว่าคนที่ฝัน ไม่เจอ โอ้ย ที่เจอ ไม่ได้ฝัน เมื่อรักไม่ <coughs> น่าได้
ไปกินน้ำ
กินน้ำบ่
นี่มัน ใส่มากิน กินอยู่นี่ค่ะ ตัวจะกินว่าตรงเนี้ยแล้ว ออกงาน
ไม่ทำงานเหรอครับวันนี้วันอะไร
งานพุธ
เลิกงานกันแล้วเหรอน่าจะเลิกกันแล้วมั้ง
กินยากินยาก็
ตอนนี้มีถ่ายละครเรื่องเมืองแก้วครับ แล้วก็ฟ้าพยับครับ พี่เข้ม6 โมงกว่าแล้วค่ะ ขอเพลงสัญญาหน้าฝนค่ะ ยังไม่จบครับยังไม่ถ่ายเลย
อันใดเรียกยังสิ ว่าปวดไอ้ผมยังสิงาม
ขอบคุณคุณชมพู่นะครับขอบคุณ พันทิพย์ สคัด ถึง คุณเอคุณพันทิพย์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหัวใจจากคุณกิ๊บเก๋
นั่นแหละ
นอนนอนนอนนนเหรอ ลุก ลุกแหนมลุก แหนมลุกแหนมเหรอ ชื่ออะไรฮะใจดา สวัสดีครับกินข้าวแรงไปล่ะเรียบร้อยแล้วครับผม เมื่อไหร่จะถ่ายละคร ลูกน้ำ <laughs> คุณลูกน้ำ คุณสมิลา สวัสดิการ
มันก็หลอก
โอ้ลุงงูมีพีขอบคุณครับ พี่เข้มเล่นละครไหมช่วงนี้เดี๋ยวมีถ่ายครับเดี๋ยวมีถ่ายเร็วๆนี้ครับ <coughs> อุ๊ยน่ารัก สวัสดีค่ะ มีละครเมื่อไหร่มีแล้วครับ2 เรื่องเลยครับ ขอเพลงมาซิมากะตะกะตะกะเติง อันเตอแต่ว่าเวอร์คุณสมัย ขอบคุณนะครับ โอ้อ่านยากจัง ขอบคุณครับ โอ้อ่านยากอ่ะ คุณใจดา แฟนนี่แฟนนี่แฟนนี่แฟนใครแฟนใคร หนุยหงุยหนุยงูหงุยหนูงูหงุย ทำไมชื่ออ่านยากจัง แคลเคน เคน อ่านว่าอะไรอ่ะ สหายสุรา ดูเคย10 รอบ แม่น้องนินินอ๋อแม่น้องนินินนี่เอง ยายนางแฟนนี่แฟนนี่แฟนไข่อะ ขนกวันกนกวัน คุณพี่กนกวัน ป๊อปปี้ นี่พออ่านได้ เจอแล้วพี่เข้มเจออะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะ เจออะไรครับ
อย่างนี้ก่อนนะ
เอาเลขบัญชีไปเลย ผมอยากอ่านอันนี้รู้เรื่องมากเลย คันนี่มันก็น่ารักนะ กระจู กระจูนี่หว่าลืมไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ คันนี่มันก็น่ารักนะ กระจูนี่หว่า ลืมไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ แปลว่าอะไรอะ AI ครับข้ามข้าม ขอเพลงหน่อยเช้าเช้า อยากให้มาจัดกิจกรรมโรงเรียน อ่านของข่อยแด ใจไล่ โอ้กับพี่ไม่อ่านออกไงหัวหน้า ไอ้ดอกมาเด้อปิ้งปลาตำทั่วเบอร์โท แพ้แคม ไปใต้กับดาราหนึ่งไหมดาราหนึ่งไปเมื่อไหร่อ่ะ ลงไปยะลาเหรอลูกพี่ลงไปยะลาเหรอครับ คันนี่ โอ้ โห ไปแล้วแบตหมดเอา บึงการครับอยากฟังเพลง ฉันไม่ใช่ คุณมูซู คุณมูซู สหายสุ รา ฉันไม่มีอำนาจใด แต่จำได้ตามไป เพราะพี่เข้มง่วงนอนหรือเพิ่งตื่นนี่ เพลียแดดนิดหน่อยครับ <coughs> ชอบบรรยากาศแห่งการได้รังเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ และผิวปะสกรึด ชิงชิง I am แหม่ม โอ้ขอบคุณนะครับพี่แหม่ม พี่แหม่มใจดีมากเลยครับ ไม หยกไมโยกโยโกไมโยโก ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรครับ เพลง ซิ่งร้อย ซิ่งร้อยมัน
เละนะ
ย่อชื่อย่อ ชื่อย่อเหรอครับ ชื่อย่อชื่ออะไรครับ ชื่อย่อ ชื่อย่อแล้วชื่อเต็มชื่ออะไรครับ คุณจิราสวัสดีครับ มีชื่อเต็มไหมครับถ้าไม่ใช่ชื่อย่อ ความรู้สึกของฉันหน่อย อ๋อคุณจัสมินสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็ ขอให้ เจอแต่สิ่งที่ดีมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ ชื่อย่ออะไรนะโย่ย่อโย่อะไรนะ ชื่อย่อแต่ชื่อเต็มนะครับมีชื่อเต็มไหม คุณจัสมินขอบคุณนะครับวันเกิดใช่ไหม ฟา ซาสะสิสะสิอะไรอะ เมโลดี้ ไม่ ชื่ออะไรอะ แตงชื่ออะไรครับ จะได้ขอบคุณถูกครับ เฟิร์นค่ะ นุ้งเฟิร์นค่ะ ขอบคุณนุ้งเฟิร์นนะคะขอบคุณพี่เอ๋นะครับ เอ็นดูสะกดคำแทนอ พี่เข้มคิดถึงนะ คุณ user 17890 G D C D L G T โอ้โห พี่เอขอบคุณครับ166ใจ มิมเบน มิมเบนเนาะขอบคุณนะครับคุณเก๋ขอบคุณนะครับ พี่เข้มเป็นคนจังหวัดอะไรคะ บึงกาฬครับ คุณจัสมินแอปเปิลพี่แอปเปิลขอบคุณนะครับ